สาธุครับผม
ตอนนี้ก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วครับ
ตอนนี้มาถึงหน้าถ้ำแล้วครับผม
โอ้ย
หลวงพี่เต้พา
ไป แล้วไปโต
เขาถ้ำครับ
เบิ่ง
อันนี้ถ้ำหยังครับผมหลวงพี่
ธรรมหาโหฬาร ธรรมหาโหฬาร
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้ำมโหฬารถ้ำมโหฬาร
วัดถ้ำ
หนูเห็นหนูนี่
มโหฬารม
เขาว่าได้ว่าปั้นไว้ซื่อๆเลยตรงนี้ความเป็นมา หนูนี่แสดงว่าหนูหลาย เดี๋ยวบอกฟังพยายามจะบอกอยู่ที่
อืม
สาธุ
ลูกให้หลานเข้าไป เบิ่งเลยเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับ นี่พามาเที่ยวถ้ำครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผิดพลาดประการใดครับขอโทษขออภัยเด้อครับ อำเภอหนองหินครับ จังหวัดเลยครับผม
ไหวพระให้พระไหวพระ
พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศสาธุนำกันเด้อครับ
อยากต้องยังไงยังไงตรงนี้
เป็นธรรมชาติครับ
นั่ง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  ไอ้ที่เราเออนั่งไม่ได้เออนั่ง
กินสบาย
นั่งเท่าไหร่ครับนั่งนั่งว่ากลับมา เดี๋ยวว่ากลับมาไอ้นี่ว่ากลับมา เออ ไปเบิ่ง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 
สาธุนำกันนะครับ
เอาถอดหมวก เอา ของเพียงครับ ครับ ครับ โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยะสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเรติยาทาระหังอาโรปิยเออภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราภรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรตุขตาปนาการภูเทปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาคณมการังกโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อากาสาธาจะภุมมาทาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จีรัง ราคันตุสาสนังอากาสาธา จะภุมมาทาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จีรังราคันตุปานิโน อากาสาธาจะภุมมาทาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุ จีรังราคัน ตุโลกทากาสาธาจะภุมมาทาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โส ทิงค คัจฉันตุเทวตาคตา
นี่ยิ้มอยู่หลัง
ครับ
บ่แม่น
ครับ ครับ สาธุ
สาธุนำกันเด้อพี่น้องครับ
ยิ้มไปแล้ว